เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันจะเล่น ไอไอเวคือคนไหนเนี่ย
เหี้ย
สเปเชียลอะนะ
เหี้ยพี่ เออแบนแม่งดีพี่แบนชาโคแม่งดีสัตว์
เออชิบอยากแบนจากโคจัง
แบนดีแบน
เนี่ย
อย่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันได้ยินได้ไงอ่ะ
เอาเหี้ยมันรู้
นี่ไม่ได้ไปไม่มันเลือกตัวอยู่ไอ้แบบคือมันเลือกตัวแล้วก็เลือกตัวแล้วค่อยไปก็ได้ถ้างั้นน่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เวมันบอกว่าให้แบนชาโคเลยพี่มันพูดอย่างเงี้ย
อย่าไอ้เหี้ยนี่แหละอันนี้แหละเวียดนามเวียดนามแท้ไอ้เหี้ยโดนแบนโอ้โดนแบน
ไอ้เหี้ยเวนพูดเลย
ไอ้เหี้ยอยากได้ชาโก้ ยอม
อดเล่นเลยสัส
เว้ยอยากเล่นเด็ดจ็อกอาร์ยู
เหี้ยสมน้ำหน้าแม่งไอ้สัตว์
ไม่ได้เหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ความสนุกมันกลับมาแล้วว่าน้องๆ
อ่ะเรื่องนี้ก็ได้วะไอ้เหี้ยไม่เป็นไรมีมีหลายตัวมีหลายตัวเรื่องนี้ก็ได้
เล่นไงวะ เล่นวอลวิกนะ
อ่าเต็มที่เต็มที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคมาแล้วเดี๋ยวมา
เฮ้ยนี่ได้รีเหรอเอ้ยผมสู้ได้ ได้ป่ะได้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 
ไม่นี้รีเอดี ตัวอะไรชนะคอกี่วะ
ไฮเมอร์ปะคู่กันนะ กับเซนติเนลไอ้เหี้ยโหดสัตว์เลยแต่ปกติคอกีมันจะติดแท้งอ่ะก็อาจจะเป็นอีลาวหรือไม่ก็
ไรประโยชน์
มุนโดอะไรเงี้ยได้ปะ
ไรประโยชน์
หมายถึงว่ามุนโด
ที่พี่พูดเมื่อกี้อะ
<laughs> ขอแค่ครบตี
เอสเลียวอ่ะ
เอสเรียวมันสามบาทมันจะไปสู้คอกี่สี่บาทได้ไงโอ้ไอเว้นเล่นรีโลคนดูไอ้เหี้ยมันไหวปะเกมนี่
เป็นไรเนี่ย เหงาเหงาเนี่ย
คนละเกมครับเอาล่ะไอเว้นไม่ไหว
Nakama.
มีแพ้แล้วไอเว้นต้องเล่นรีโลไอเรียวต้องยืนหน้าได้ไหมเออว่ะเซตที่แล้วต้องยืนหน้าได้ป่ะโหดจัดเลย
คันหนึ่งตอนนี้สนิซี่เน็กมันไก่อะดิ
ไอเนมเล่นไม่เป็นดีทีอ่ะเอ้ยเอลอ่ะ
ซัมมอนเนอร์อะ เฮ้ยกูเจอเฮียอะไรเนี่ย
แอชไงฮะอ๋อแอชซับไงเดี๋ยวนะทำไมมันมีแต่
พี่ครับ
เอ ดี วะกูเพิ่งเห็น
พี่พี่ทั้งสองตัวบน เอ พี ล้วนเลยพี่
ไม่มึงได้เล่นเหรอไอแม็กมึงโดนใครจนตายอ่ะดูดูผมอาโดนใครพวกคุณ ตามผมมาเลยออกอะไรวะ
แกช่วยด้วย
ไม่ช่วยไม่ช่วยดูไอเทมอยู่เฮ้ยผมไม่ผมว่าผมออกไข่ไข่เขียวเลยนะเพราะว่าฝั่งนู้นมันมีแต่ตัวไข่
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันอัพมันอัพ W W นำว่ะเววอวิกอะไปจริงเหรอ
เอาเข้าไปกันเหรอ
อ๋อมัน
ซีซีมี
ไซรัสเนี่ย
โอ้โห
ดับเบิลแฟตนั่นอะ
ต่อได้ไหมนะ
ไซรัสมาปิดอยู่อะ
ด้วย
ช่วยเฮียอะไรมึงแฟดไปแล้ว มันมึงไม่คิดว่ามันวอร์ดในนี้เหรอไซรัส อาร์คเลียว
ไปไซรานไม่เดินมาตั้งแต่แรก
เนี่ย ใช่
พี่ไอพี่ต้องออกพี่ต้องต้องตีแล้วออกซ้ายห้ามห้ามหันหลังนะห้ามหันหลังนะ
ว้าว อ้าอาจารย์โหน
อุ้ยไอ้เหี้ยไป
เฮ้ยเอาวะ
โหคอกิ
กดยอมดิไม่ละ
กดอะไรนะ
ยอมดิ ไม่ทำไมไม่มาช่วยปิดเมื่อกี้อ่ะ
ไม่รู้มันมันมันติ๊กให้พี่อยู่ในพุ่มเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไซรานอ่ะ
ไอไซรัสอะ
ไอ้ติงตอง
พี่ก็เลยถามไงว่ามึงไม่คิดว่าเขาวอร์ดเหรอไอ้ไซรัสอะ
สอนกูเล่นด้วยแล้วกัน
เออเวแม่เวต้องสอนพี่ก่อนตอนนี้ อ๋อไอ้ ดับเบิลยู มันติดกับ monster แล้วใช่ไหม
เอาก่อน
เอาไปเคน
ตาย
มีอีกนายคนหนึ่งอะแต่โอ้โหเฮียแม่งถาม <laughs> ไม่ได้ดูเลย
เลยไม่รู้อะ
ไอเวดูทันเหรอมันเกิดไฟต้นเกม ไม่ผมได้กลิ่นเลือดอ่ะ อ๋อเลนกลาง
มีคนกลางตายพี่
วันนี้ผมไม่เคยเล่นหวยให้พี่ให้ดูด้วยนี่คือแบบตัวที่ผมแบบได้มาใหม่แกะกล่อง
เมนอ่ะ
เมนเลยผมใช้คำว่าเมนเลยตอนนี้
เวทีนี้
แล้วถ้าเมื่อกี้เล่นชาโคเจอสองตัวนี้ไหวปะ
อุ๊ยอะไรอะ
แต่โคตรไอ้พวกที่อะไรเรระเบิดผมบอกเลยเอ้ยบอกกลาง
ป่าอยู่นู่นเหรอ
กลับบ้านไหมมะนาวมันหมด
ป่ามันป่ามันเริ่มล่างอะไอเวเดี๋ยวไปเช็คได้ป่าดิ
ให้มันเช็คกิ้งเหรอเฮียไม่ไป
เออผมเห็นใน YouTube มันเด้งมาหน้าฟีดผมอะไอที่มันเป็นปูครบร้อยบาทคืออะไรวะพี่
คืออะไรวะ
พี พี อี ป่ะพี่อันนั้น
อ๋อเออใช่พี
เออมันคืออะไรอะ
บี อี
มันคืออะไรอะพี่อธิบายหน่อยดิ
พี บี อี
ไม่หมายถึงว่าทำไมมันถึงมีหมายถึงว่าเป็นทำเล่นๆ
อ่า
พี่
เฉยๆหรอ
ไปพี่พี่พี่ไปไปไป
บัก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 
อ๋อบ้า
โห
พี่พี่พี่ถ้าพี่รอดพี่รอด
โอเคโอเค ป่าอยู่บนนะครับตอนนี้ไปกลางละ
อ๋อ ดับเบิลยู เราไม่ต้องกดเลยนี่หว่า
เฮ้ยช่วยด้วยตัวใหญ่
<laughs> ผมก็แบบไอ้เฮียลุ้นเหมือนกันได้ได้ไหมนะ
โดนโซโล่เหี้ย ไอ้นี่รีตายนะ
ไม่ต้องฟรีชีวิต
มันกลับไปแล้วแอช มันมันอยู่เนี่ยแอดอะกลิ่นเลือดมันเข้าไปในนั้นนะผมส่งแค่นี้ผมต้องกลับแล้วผมจะไปเอาไวกรับทำไมวอลวิกออกไอ้นี่วะเวสไตร์เบกอ๋อก็ตีเร็วนั่นนะสไตร์ลุนคิง
อุ้ยนี่มันแม็กซ์เวลเวียดนามนี่หว่า ในแข่งแกก็เป็นไทม์เคนอย่างนั้นเหรอในนี้แกก็เป็นไทม์เคน
เล่นอยู่ไม่กี่ตัวเอง
ไวกรุ๊ปไวกรุ๊ปไอเวนเนี่ยซิลโก้มันวางไว้กลับไว้อะซิลโก้เวนอะ
เอาดิ
เฮ้ยมันออกดาบตัดฮิวกันเลยวะอาร์เชนนะ
ไม่คุ้มอ่ะบอกเลยเป็นถึงอาชานี้ที่มีในนะ
อ๋อมันตี
โอ้โห
เฮ้ยมังกรเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มังกร แต่ว่ามันปล่อยวอย
คนเดียวไหวไหมพี่
ไหวไหวนี่รีมันอยู่ล่างนะ
เฮ้ยเงี้ยรีข้างหลังเงี้ยรีข้างหลัง
นั่นนั่นนั่นอยู่ล่างหมดเลย
ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก หลบ
มันปิดนะนี่รีอะ
หลบ หลบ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 กูหลบนะกูหลบนี่เป็นไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอยู่
ป่ามีอะไรให้โด้ไหมครับใครเลือดน้อยกัน
มือตายเลยเหรอ
ใครเลือดล่าง
ก็ไม่คิดว่าตายเหมือนกันลองยัดให้
เฮ้ยนั่นไง
สู้ได้สู้ได้สู้ได้นะสู้ได้นะถ้ามันเข้า
นี่มันไปเวทบูบัฟผมนี่วะ
ใครดีดีสู้ได้อยู่ใครใครดีดีสู้ได้ใครดีดีสู้
เนี่ยมึงเอาอะไรกับคนที่เล่นวะ
เพราะว่าตัวมันนี่รีมีบูใช่ป่ะเมื่อกี้
เฮ้ยอาจารย์มา
เฮ้ยอาชันมาไอ้เหี้ย
ฮะ มาติ๊กผมทำไมเนี่ยกลางเนี่ย
ใช่ป่ะนี่รีมีบูใช่ป่ะอ่าใช่มันขโมยบูบัฟผมไปนี่รีหกยังยัง
แอดแอดแอดทำ
นี่รีกลับบ้านไปแล้วกินเลือดมันพุ่งกลับบ้านไปแล้ว ผมรอกินเนื้อเสือช่ำๆตรงนี้
กากัดหายพี่โอเคยังอยู่
มันต้องกลับมาแล้วดิไอ้เหี้ยนิดลีไปไหน
แกงล่างอีกรอบนึง
ตามทำ ตาม timing อะแก๊งควยอะไร
ยังอยู่อีกเหรอ
นี่กูอ่านเกมไม่ขาดอีกแล้วเหรอ มาดิ
พี่ต้องอย่าลืมพี่นี่แรงเวียดนามนี่เวียดนามเลย
น่าจะแลกแลกซ้ายกันเล่นก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่อยากตัวมันก็ไม่อยากเจอเพื่อน
ฮัลโหล
แล้วก็ตัวนี้ผมก็มาตัวนี้ผมก็มาสเตอร์ด้วย
ล้าง
พวกกูยืนรอยืนรอนานมากแม่มันเคลียร์พี่ดู
อาจจะเจอ
minimap หรือมันเคลียร์ล่างไปแล้วอะ
เดี๋ยวเดินไปเช็คให้นะอีกทีนึง
อ๋อ
บูหายไปแล้วไปเช็คบูให้ด้วยหมายถึงว่าเดินให้บูมันหายอ่ะเออเพราะว่าตอนไปแก๊งเวพี่เห็นมันมีบูบ๊อบ
อยู่บนพี่
น่าอยู่บนเมื่อกี้นี่เลีย ไอ้เหี้ยมันไปไหนมาวะไอ้สัตว์
โหรัด รัดล็อตเลยเหรอ
เพื่อนอยากบวกแล้วว่าแบบพี่แบบออโต้รัว
ไอ้เวนี้ลีลีออกลันลอยคือออกอะไรอะลาบาดอนเหรอ
ๆลิดเบน ลิดเบนใช้ลานลอตตอนนี้
ใช่เหรอ
ใช่
พี่คิดว่าจะออกรัดล็อตชิ้นแรกนะ
นี่ลีอยู่ในนี้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไง ไอ้เหี้ยแม่งแฝดไอ้สัตว์
แอบหายอะ
นี่รีแฟดนะไซรัสลงอะ นี่รีน่าจะอยู่ไก่ ไอ้กบชื่อเหี้ยอะไรหมาดิผิด
ลองคีบคีบหมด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 คีบหมดคีบหมด
นี่น่าจะอยู่แถวนี้แล้ว
อุ้ยโหดจัง
อุ้ยเชี่ย ไงบ้าบอกแล้วนี่รีอยู่ล่าง
อุ้ย
มันโหดอย่างวะเวียดนามคนนี้ไอเว
สลัดเวียดนามอ่ะผมบอกเลย
มันต้องหัวเราะไงเวลาเอาติ
<laughs> เวียนมาอยู่ไง
เยเวเบียวเหมือนกัน นี่ลีโนแฟตนะ ที่เว้นแฟตใกล้ยังอะ
แปดติดไม่ได้แปดแปดไกลแปดติด มันหนาวอ่ะ
<laughs> แล้วหัวเราะยังเหมือน ผมชอบผมเลยชอบให้เวมันหัวเราะแบบมันเล่นไซรัสเยี่ยเหมือนกัน
ของไอ้เหี้ยไซรัสไอ้เหี้ยไซรัสเกิดนี่ ไม่ว่าแรงไหนไม่ว่าที่ไหนมันก็เหี้ยหมดเลยไอ้เหี้ยตัว
ไปล่างผมกำลังมา มันเห็นพี่แล้วนั่นอะ
พี่ไปสอนที่นั่นเลย โอ้เหี้ยจุดคิวฟรี
อะไรวะ
โดน เฮ้ยได้ซิทันเป็นไงปล่อยโล่เสียนะ
<laughs> นิลลี มาตีบอร์ดหน่อยเดี๋ยวเวมันลึกอะเครียดตี มึงระวังนิลีปลาหอกอ้อนิลีอยู่นู่น มึงตีแล้วมันน่าจะเดินรอมาปลาหอกใส่มึงแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกลางโดนกลางโดน
โอ้ยเฮียโดนกูไอ้สัตว์ไม่ได้โดนคนไม่ได้โดนมังกรเลย นี่ดีอยู่นี้นะ
บนหาย
เออผมต้องมากิกผมไปโชกกลางอยู่ ไหวปะพี่ไอ้ไหวปะไหวปะ
ยากหน่อยน้องไปละ พี่เม้มมาดิโทษที
บนยังหาอยู่นะพี่ ฮะ
เฮ้ยเพจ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 
ในได้รีอยู่นะเว้น
เฮ้ยเหี้ยมันปลาของกลางผมได้ครับ
ข้อกี่มันไม่ได้แฟดไม่ได้อะไรเลยนะ
มันมาใช้ไม่หมดแล้วครับก่อนก่อนหน้านี้ใช้หมดแล้วตอนที่ไซรัสลงมารอบแรก
มีบูบับฟรีนะ
ของไซรัสเนี่ย <laughs>
จะรัดวิ่งไปวะ ผมได้แล้วสเตอร์เล็กเฮ้ย
โดนสองตัว
พี่พี่ไม่เล่นล่างละพี่ไปลิฟพาโลดีกว่า
นี่
เชแอดแม่งยิงเช็คโดนกูเลยไอ้สัส
ถ้าผมเฟียโดนอออินมาหน่อยนะ
แล้วทำไม support กูสี่ kill ไอ้เหี้ยเอสเรียว kill เดียววะจอกเกินว่ะ
ไม่ W มันอยู่ไกลๆแล้วไอ้เวมัน W โดนตลอดเลยเวลาจะตายอะ
อ๋อ โดนเผาตายมันอ่ะโยนถังใส่
ตอนแรกจะอมออกดูจากเรื่องแล้วไม่ต้องแล้ว
ตกใจ
สู้ไหวสู้ไหว
อ้าวทำไมนี่รีอยู่ล่างอ่ะโอเคมันมี blue buff แล้ว เป็นแฟด ทีมมันมาเติมแล้วเว้ย ฆ่ามัน เชี่ยเวเล่นเวยได้ไงวะ
แต่มันคิดผิดเล่าที่ฆ่าผมก่อนกูไม่ใช่ตัว damage
ผมคือ damage อะ
มันฆ่าไอเวก่อนก็น่าจะได้สองอ่ะแต่มันดันฆ่าผมก่อน
ปกติพี่เวซับพี่เว้นสกอร์ก็เป็นแบบนี้นะครับเอเว่นคนดูมินแล้ว
เออแต่พูดตรงๆนะเออผมก่อนหน้านี้ผมเล่นแบบส้นตีนอยู่ก็คือแบบเทคคิวอะแต่อันนี้คือแบบผมเล่นตามตามน้ำอะแบบมันต้องซัดอะมันแบบต้องต้องโยน skill มันต้องทำอะไรก็ต้องทำอะเหี้ยไหนนะพี่
ประเด็นคือไอ้เหี้ยนั้นไม่เห็นจะหลบมึงได้เลยไอ้เหี้ยแอดอะเห็นมันตายสองสามรอบกับ W
มันลงไม่รองเท้าก่อนถ้าไม่ถ้าไม่ออกเท้าเจอเจอเว่ยมันตบหน้า
โอ้ย
สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าบอกนะคืออย่าบอก
ไอ้เหี้ยกาการเราตีใส่กู พี่กระเด็นเข้าไปข้างในเลยอ่ะเออแอดอีกไนไปละ ฆ่าผมคุณดู
ที่เหมือนเฟกเกอร์ไอ้รอบนั้นเลยวะ
เบเกอร์ดูโง่อีกควายโดนป๊อปปี้กด W
โอ้ยไอ้นั่นโง่กว่าอีกตรงเป็นโอเลน่า
โดน shockwave อะไรของพี่ยังดูดีนะผมพี่โดนเอาตีกัดกัดเลยนะเว้ย
ไม่ของพี่มันยังดูดีตรงที่เป็นแทงค์
อ๋อ
เอ้า
มันไม่เป็นโอเลน่ามันจะ solo queue เวแล้ว
ในเกมนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยเป็นดันกลางนี่ที่รอรับกัดกัดเลยนะ
ไปอีกตัวหนึ่ง
นี่ล่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
มีอยู่คนเดียววิดวอล์กได้ไอ้เหี้ย หนูสกปรกไอ้เหี้ยจับมัน ไอ้หนูสกปรก
คาไมแม็ก
ย้ายไปสนุกปะไปแข่งที่มาเก๊า
ไม่หนุกตกรอบแรก เอ้ยโดมไปไหนอ่ะ อีเหี้ย ไม่พูดไม่จาไม่อะไรสักอย่าง
ไม่รู้พี่จะเตีย ไม่เชื่อพี่จะเตีย
เพื่อนผมอาจจะแฟนหลบพี่ต้องหลบ
คนใจ
มันก็ต้องเอาตีไปดิกู
ตีอันนี้นะ
พี่ตื่นเต้นปะ
เดินผ่านทะลุป้อมมาเลยนะ
โอเคผมพูดเผื่อไว้เผื่อมันแอร์ตีมา
โอ้โห เอ้า แล้วกูกูรอดไงกูรอดไงกูรอดไง
อันตีไปแล้วอันตีไปแล้วการการไม่มีการการไม่มีเฮ้ย
ฮิวฮิวกูอ้าวอันนี้โล่ปะเนี่ย
กูให้โลไปแล้วนะแค่นั้นแหละ
ไม่ทันโล่ไม่พอ
แบบเมื่อกี้โลทันอยู่เมื่อกี้โลทันอยู่แต่พี่โดนอะไรสักอย่างตายไป
อ๋อ
โอ้ยมันแฟดหลบไอ้เหี้ย
<laughs> แผดทำไมวะโอเคอะ
เหี้ยพี่แฟดมาโลให้พี่อยู่
ไม่ใช่เป็นหนึ่งคอกี่เมื่อกี้มันแผดทำไม
แฟดหลบอีอีอยู่ไหมไม่งั้นมันตายแล้วได้อยู่
เอามา เอามังกรไหมพี่
ผมเจอคอคอกเปาสามดาวตกนาซ่าสามดาวก็ปกตินะครับปกติของ ที เอฟ ที เอ้าไอ้เหี้ยกูโดนตีแอดไอ้สัตว์มัวแต่ดูในไฟ
ตอนนี้แตงลางเป็นป้าป้าเดียวได้
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เคยฟังแล้วมึงเปิดเนื้อเพลงก่อน
เป็นคนดูขับเมื่อกี้ร้องอย่างดังไอ้หูแทบแตกไอ้เวกากามันแรงเกินเกมที่นี่ไม่มีใครเล่นแทงแล้วไง
กูกัด คอกระโดดกัดคอกระโดดกัดคอ
red buff ไปเว red buff วิ่งเข้า red buff
คอกระโดดกัดคอ
พี่เว้นเช็คเช็คพุ่มให้หน่อยผมรู้พี่เว้น
ไม่มีไม่มีกด W เช็คให้แล้ว เช็คคุ้มให้หน่อยคืออะไรวะเอาหน้าก็ไปเช็คกัน
กระถานะพี่ลงไปข้างล่างลงไปลงไปหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี ร้อนไหม บีบไฟปะ
โอ้ย
นี่ลีอยู่ไหนวะไม่เห็นนี่ลีเลยอ้าวงั้นคายที่นี่
ไอ้เหี้ยเน็กด่ากูเบียวเหรอไอ้สัตว์กูไม่ได้เบียวกูแค่เป็นหนึ่งเดียวกับความมืด
มาผมแล้วพี่ โอ้ยโดนอยู่คนเดียว
วิ่งเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนตีแอดไอ้สัส
กด เร็วไป
เลี้ยแล้วพี่
อ่ะ อ๋อมันอีข้ามเลย ไอ้มัน
อ้าว
ยี่ลุงกวนผิวแล้วมันเลี้ยวเลี้ยวไอ้เชี่ยเราหลบไปแบ็กอ่ะไอ้เหี้ย ไม่น่ามันตึงจัด กูโดนกูเฟียเนี่ยหลบไม่ได้เนี่ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย เกมพังแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวได้ไง
เออค้างอยู่ในกำแพงเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออทะลุได้ไงวะเว
เฮ้ย
ไอ้ทะลุว่าถูกแต่แม่งเสือกค้างไปแป๊บนึงเดี๋ยวผมพาเลย
เฮ้ย
แต่พี่ถือว่าเล่นเป็นนะครับเนี่ยเรื่องวอลวิกกดคิวค้าง
กดคิวค้างไงมันจะหนีเมื่อกี้ โวยกลับหกตัวตีแล้ว
ที่เวทไม่ดีอะค้างอ่ะแบบ
เอออะไร
กัดไม่ปล่อยอะ
<laughs>
ไม่ต้องตีทีก็ได้เพราะว่าถ้าตีทีมันเปิดบ้านเปิดบ้านให้มันฟัง
ไม่มีอติอ่ะยี่สิบปีเลยอะ ลุงอย่างผิวไอ้ลุงแม่งผิวจริงเมื่อกี้ แล้วผมเป็นหมาที่กัดไม่ปล่อยผมดักนี้ต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกลับบ้านมาแล้วอะ
ตีมาเลยพี่
ที่ขวาที่พี่ขวาใส่ งับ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 
เรื่องดีจะเอาให้ได้
ไอ้ที่นี่มันจะเอาให้ได้สัส
โอ้
เอากดยอมแล้ว ทำไมตัวพี่มันค้างอยู่ใน hitbox มาเมื่อกี้
ค้างอยู่ในหิน
ไอ้สัส โคตรตลกเลยเมื่อกี้นึกว่านึกว่าจะจะโดนดันออกมา อีกฝั่งหนึ่งด้วยซ้ำ ไอเว่นคนดูบอกขอเสียงหอนหน่อยพี่เว่น
ไม่ครับ
ใครตีกลองวะไอ้
ไม่วางโทรศัพท์
พี่โดน stun เหมือนกากามันอีข้าม terrain แล้วผมคิวพอดีผมก็เลยเหมือนโดนติด stun กลาง terrain อยู่งั้นนะ ไปเข้าน้ำก่อน
ไม่ใช่เข้าจริง
บอกแล้วไอ้เหี้ยหนึ่งเกมหนึ่งห้องน้ำไอ้สัตว์มึงจำไว้เลยท่องไว้
ไอ้เว่นนี้ถ้าเรากลับไปลงคลิป L คนจะดูปะ
ไม่
ใช่เหรอ เสียใจวะ
พี่ก็ลองดูผมว่าพี่ต้องลงปีหน้าดีกว่าอันนี้มันแบบเดิมๆแล้ว
อ๋อ
ต้องรอแบบ แล้วตั้งชื่อคลิปแบบว่า เมื่อผมเล่นเซิร์ฟซีครั้งแรก
มึงนี่เป็นยูทูบเบอร์ได้เหมือนกันนะ
เรียนอะ
ยูทูบเบอร์สาย clickbait อะ ลงตอนสไลด์หินผมว่าได้เลยครับ ตลกเดี๋ยวแต่ปีหน้าน่าลงกว่าเพราะว่าไปเล่นเซิร์ฟซีผมมี skin เยอะไงอีเซิร์ฟพี่นี่ไม่มี skin เลย
จริง
ชื่อคลิป LL Server C Day วันครับ
เฮ้ยอย่าเล่นไอ้เหี้ย มันหาเล่นมันหาเล่นยากไอ้เหี้ยคนมันเบคนมันแบนเยอะเซิร์ฟพี่เนี่ยยามันโหด
ไอ้เหี้ยมัน
ใช่เหรอมันแบนเยอะจริงเหรอ
เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ยกูกำลังจะเนียนแบนเลยแม่งเสือกดูจออยู่อีก มึงไม่แบบเลือกตัวไว้แล้วแบบพับจอไม่เล่นเหี้ย
ไอเวโดนแบนอีกแล้ว
<laughs> ตัวอีกแล้ว
ผมบอกแล้วมันแบนเยอะเว้ยไอ้
ไอ้รัฐ
นี่มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะไอสัตว์
เหี้ยตัวมัน เออมันโกงเว้ยเหี้ยคนมันจะกลัวกันเลยเหี้ยดีมันแบนก็ไม่หยุด
กลางคน
เหี้ยไม่โดนแบนทุกเกมเลย
กลางคนเดียวนะพี่
แล้วเหวยก็เล่นไปแล้ว
กูดูบอกไม่ได้เล่นแล้ววันนี้
ไซรัสก็แบนอีกโอ้ยเหี้ย
สลาใครแบนอ๋อเฮียแม็กแบน
เราแบบไม่เป็นไร
ไม่ใช่ผมดิเวนเบ
ไอ้แม็กไอ้แม็กแบนไซรัสไหมเนี่ย
อย่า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 คนแรก
ก็มันขึ้นคนที่สามอะไม่ใช่มึงเหรอ
มีคนมากดแรกผมผมเลยแลกตำแหน่งให้
แรกไง
ไอ้แม็กแบนไซรัสดิเหี้ยจังไร
อยากเล่นอีกอะ
ได้ดิ
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งลูกพุนแบนครับอ๋อลูกพุน
พี่มาเฮ้ยพี่เล่นพี่เล่นเจสไปนี่เราเจสวิกเตอร์ปะล่ะ
อ๋อเยเวนแบน
อะไรนะ
เราเจสวิกเตอร์ปะล่ะก็เลียดเอเวอลูชั่น
เลนล่างอะนะ
ก็เลียดเอเวอลูชั่น
เอาดิเดี๋ยวกูเล่นเจส
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่กันอยู่กันอยู่กันไอ้เหี้ยวิก
รอดแล้ว
สเวนในนี่ไงสเวนไซออนเล่นเป็นเปล่า
เตอร์ไม่ได้รัก เวนแบน
เอาเออ
วิกเตอร์วิกวิกเตอร์มันนี่ไงวิกเตอร์มันไม่ได้ราคีเป็น
ไม่ถ้าเล่นต้องเป็นไอเว่นเล่นวิกเตอร์วิกเตอร์มันต้องลัดคีปนะ
เฮ้ย มาดิเดี๋ยวพี่เล่นวิกเตอร์แต่เล่นไม่เป็นนะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเอา
<laughs>
ไอเวซับตัวอะไรทางนั้นเฮียเวคิดหนักเลยทีนี้ เซนนาไปเลือกนานอย่างวะดอท
เฮียเวโดนกูจัดโอ้โห เฮียดูเฮียนี่เลย
กูนึกว่าจะดอทไอ้เหี้ยหยิบ ที เอฟ มา สูตรไหนแน่ไอ้สัตว์
ไม่ skill เหมือนเดิมมั้ยเนี่ยถามก่อนไม่เคยเล่น
เหมือนเดิมต่างแค่ R
เหมือนเดิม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 ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง
จริงๆก็เหมือนเดิม R มันก็ไม่ต่างหรอก
ก็ผมเคยเล่นวิกเตอร์แค่ใน ARAM มันน่าจะเหมือนกันแหละมั้ง
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
วิธีเล่นก็น่าจะเหมือนกันแหละมั้ง
วิกเตอร์ตันสนามทั้งตันทั้งสนามได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่าวิกเตอร์ตัวนี้มี mana พี่เจอไอ้นี่เหรอ มาเตอร์ใหญ่เหรอ
ใช่พี่
ไม่เวยป่า
ฮะ
มาเตอร์ใหญ่
เปิดป่าได้นะเปิดป่าได้นะผมบอกก่อนแต่ว่า
มาเตอร์ใหญ่วอลวิกมันสู้ในป่าไม่ได้นี่ใช่ปะไอเว
ฮะ
วอลวิกมันสู้ยีในป่าไม่ได้นี่หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรก็สู้ Warwick ไม่ได้ผมบอก
ใช่เหรอ
ตัวเหี้ยอะไรก็สู้ไม่ได้ไม่ Warwick ตอนเนี้ย
ทำไมสเปซอาร์ชาโก้เอ้ย
แบบเกมพังอะ
ชื่อเชี่ยอะไรวะโชกัดมันทุเรศจังวะ
เจน t l e m แมนนะเว้ยแต่หน้า
มึงดู
สกิลเก่าพี่
มึงดูโทนสีคนอื่นดิเขาดูเป็นแบบ ทรี ดี โมเดลไอ้ที่นี่เป็นแบบ ทู ดี โง่ๆ
skin สิบปีที่แล้วพี่ปล่อยเขาไปเถอะ
เกมเกมพีทูภาพเกมพีทู
ชื่อมาตายีอ่านว่าอะไรไอเวชื่อนี้อ่านว่าอะไรไอเวนไอเวนอ่านชื่อมาตายีเดียวอะไรเฟเกอร์
หันกานิเฟเกอร์
แปลว่าอะไร
ไอ้คล้ายๆฮาเซโยเฟเกอร์อะ
ใครปล่อยลมมันเนี่ย
เฮ้ยวิกเตอร์ up skill อะไรก่อนอะ
เอ่อ โอ้ยากมากเลยผมไม่รู้มันอาจมันอาจจะต้องอัพหนึ่งไม่ก็สามสักอันหนึ่ง
โมเดลมันสะทุนดีว่ะอะไรวะ
เท่ออกก็เหมือนในอาร์เคนไง
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ด็อกเตอร์ออกโตปัสเหรอพี่ดูดิ
โอ้ย โอ้ no
ด็อกเตอร์ออกโตปุส
อีเหี้ยกูกำลังซูมดูตัวละครเลยไอสัตว์
ด็อกเตอร์ออกโตปุสไปแล้ว
กูยอมไม่เล่นละ
จังหวะเขา
เหี้ยด็อกเตอร์ออกโตปุสกูโดน jump scare ไปแล้วตา
เหี้ยสะดุ้งเลยไอสัตว์ มันมีอีกไหนเมื่อกี้น่าจะอีกไหน
เหี้ยฮาวะ
อีกในมีตัวเดียว
อันนี้อะไรนะพี่ด็อกเตอร์ออกโตปุสเหรอโบ้ง
ไม่ช่วยด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ก็โดนเปีย
งอนไรสัตว์ นี่จะมาเวททำไมวะ
เหี้ยเซิร์ฟนี้มันน่ากลัววะเวย
เออไอ้เหี้ยแล้วแบบไม่ได้แทนที่ไปยืนกันในพุ่มไอ้เหี้ยผมก็
เหี้ยเซิร์ฟนี้มีแต่ jump scare ไอ้ตาย
ไอ้เหี้ยมัวแต่มันดูไอ้เหี้ยอยากเป็นด็อกเตอร์ออคโตปัสอะไรตอนนี้วะไอ้
เฮ้ยมันไม่เคยเห็นหน้าปรับมาใหม่ก็ต้องดูหน่อยปะวะ
ไม่เรียกแล้วเรียกโค้ชด่วนเลยใครดับเนี่ยไอ้สัตว์เทียวิกเตอร์เลยละ ไอ้เหี้ยผมไปไม่เป็นเลยผมแบบกำลังจะบอกเลยว่าเล่นตัวปกติเถอะ
ที่ตลกว่ะ
อุ้ยเป็นไง
ตีกันกล้องจับ
โอ้พี่มันคล้ายผมเหมือนบอลเลยอะมันมันคลิกขวาค้างอะไอ้เหี้ยคามา
โอ้ย คือถ้าพี่พี่ถ้าพี่ไม่จับกล้องเว้นเมื่อกี้ก็ไม่ตลกนะ
ไม่หา เฮ้ยหลบหน่อย
เออโดน stun โชแกตแล้วคือตายเลยโชแกตแม่งอัพหนึ่งมา เฮ้ยนี่เฮียอะไรเนี่ย
นี่ไงเจ็บ ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไม่มันตายแล้วนะยีอะ
อ่า
โอ้ย บอกแล้วตัวเหี้ยอะไรก็ทำอย่างเงี้ยไม่ใช่
เชี่ยอะไรอะ
ไม่ไหวเหรอ
มันมันเริ่ม blue buff อ๋อมันเริ่ม blue buff แล้วมาเวทอันนี้ผม มึงมี blue buff กูมี red buff อ่ะนะ
เฮ้ยหลบหน่อยดิโหล
เอา เอาดีๆมาได้ยี
<laughs> โดน
ไอเอ็มยูอาร์เฮ้ย
เฮียแค่ buff เริ่มแค่ buff เริ่มก็พลาดแล้วน้อง
พี่ stack มันเพิ่งขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยพี่พี่ดู stack พี่พี่กดดู stack ผมพี่กดดู stack ผมไอ้เหี้ย stack item ซับไม่ขึ้น
ยีไม่ได้ spell อะไรเลย
ตัวนี้มันไม่ไหววะ
เฮ้ยไอ้แม็ก
ยีบนพี่ยีบนยีบนยีบนแปดแล้วพี่
โอ้ยเฮียแฟดใส่เลย มันจะเอาให้ได้เหรอ
ไปเบแฟดแฟดสตันดิ
ชกแพดแบบ
งั้นมึง warp ยั่วแม็กมันก็เลยแฟดใส่
โอ้พี่ระยะนั้นยังไงผมก็ไม่ตายอะโชว์แคทมันอยู่ในอยู่ในป้อม
ไปเบแฟดสตัน
โดน โดนกูแน่มาได้ยีสัตว์
ก็บอกให้แฟด
เอ้ยมันมันอยู่ในนี้ว่ะมันจะยีคนดู
ผมว่าอยู่
ไม่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
อยู่ อยู่โกเลม
นั่นไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงโกงกูแล้วมึงยิงกูถึงได้ไง
เฮ้ยมันหลบพี่ว่ะ
เหี้ยโป๊กกี้นั่นแหละเหี้ย
โลกู
แตกหนึ่ง
มาแล้ว แป๊บนึงขอนั่งดี
ไอเว ยีสองตัวละ
รอรอรอศูนย์เจ็ดพี่
ๆเวมันซัดแน่เลย
<laughs>
ตามมันพี่เว้นยัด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 เอายัดยัดต้องเทต้องเทโอ้
แปด
ไปยัดมัน ทำไมเคสลี่มีเอ็กซอร์ได้วะ
ไอ้เฮียเลือด
ช้าไปหน่อยเอ่อต้องยัดแต่แรกผมบอกแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันมันออยินผมหมดแล้วไง
ไม่
อ่าแล้วก็ที่อยากให้เทรดเพราะว่าพอพี่อีโวเร็วมันจะโหดเนี่ยช่างแม่งเออเทรดไปเลย จะได้เล่นเล่นเลนง่ายหน่อย
อีโวคืออะไรอ่ะ
อีโวไงก็ได้ค่าได้แอซิดได้ยี่สิบห้าสแต็กพี่ก็อีโว คิว อี เร็ว
กอเลียดอีโวลูชัน
อ้าวไม่ใช่เล่นไปเรื่อยๆมันก็อีโวเองเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เกือบบอกว่าเป็นตัวร้ายในมาเลยเดบิวแล้ว
อ่ะพี่ต้องลารถเองนะผมลืม
โอ้ยเฮียสมัยไม่ทัน
เพราะรถเพราะว่ารถได้สิบสแต็กตอนนี้
แล้วถ้าแตกทำอะไรได้เหมือนนาซัตปะ
อีโวก็อีโวไงแต่บอกเคยมาในอารามไง
ในอารามกูยังเป็นต้องสนสแต็กด้วย
<laughs> ก็จริง
คนหายครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอพียีก็ตีมังกร
เฮ้ย ยีโนสเปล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 
มันเวลสามเอง
ไม่มันเปิดมังกรทำไมดีกว่า
ผมไปละไปสามคิวแล้ว
เฮียยีแม่ง อะไรของมันวะ นี่ยีระเบิดนะครับ
ประมาณว่าฟาร์มหมดแล้วพี่ก็เลยไปหาทำ
ไอเวมาปะยีมาแน่นอนตรงพี่อะ
โอ้พี่ผมว่าพี่คนเดียวก็ตีเขาตาย
แม่ก็แอบตรงนี้
ไอเวพี่โดน
ไม่แน่พี่เขาจะตีวอลกัสก็ได้พี่
บ้า
เออได้
เออ
อันนี้ไม่ใช้บนนะเพราะว่าล่างเรายึดไว้หมดแล้ว
โอเคงั้นกลับแล้ว
ผมว่าพี่เดาไม่ถูกว่ะ
เฮ้ย <laughs> อยู่นู่น
นั่นแหละเหตุ
ไป
จริงด้วยไอ้เหี้ย
เอามันไปอยู่นู่นเลยอะ
ไปซัดไปซัดไปซัดไปเข้าบ้านเฮ้ยไอ้เหี้ยมันบ้าไปแล้ว
ยีไม่เล่นแล้วโบะ
อันนี้จริงจังนะเนี่ยไม่เล่นแล้วจริง
ไอ้เหี้ยมันไม่เล่นแล้ว มันบ้าไปแล้วคนดูมาได้ยีอ่ะหกนาทีกี่ตัวสี่ตัวแล้วครับ
ในเกมมันไม่สมดุลเดี๋ยวกูแจกคือ
ใจเย็นใจเย็น มันดีนี่คือเหตุเกิดจากการที่มัน อะไรนะขโมยไก่ผมแล้วเดินมาเจอกัน
พี่ได้บอกว่าเขาได้ first blood ดิพี่
หึ
ให้เกิดจากเขาได้ first blood ดิพี่
ขโมยไก่นั่นแหละแล้วมันจะมาฆ่าพี่มันคิดว่าพี่เริ่มบ่นมั้ง
แล้วช่วยด้วยพี่ผมจะตายแล้วพี่
เนี่ยเว็บเนี่ยพี่เวลหกนะ เฮ้ยวอร์ดอากาลีเดินผ่านไปแล้ว
โอ้
นี่ยีมันตีวอยกราฟเห็นป่ะ
ตายมันดิเฮียจะตาย
อยู่ไหนเนี่ยยีล่าสุดวอยกราฟอะ
ไม่น่าจะอยู่แถวผม โชกะไม่อยากบวก
ผมดักไม่ถูกสักทางเลยไปไหนของมันวะ
พี่ดักมันไม่ถูกหรอก
อย่างคือแบบมันยี่สิบเซียสไอ้
วันนี้อาจจะโซนนี้ป่าผม ฮึบ W เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เจอไหมพี่
เจอเจออยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ย
แต่ว่าตีบูต้องกลับไปหรือเปล่า
นี่ไง
มันเอาบูพี่ไปอ่ะ
มีบูจริงด้วย
ใช่ เฮ้ยโอเคอาโดนที เรียบร้อย บูมึงก็คือบูกูอะ
ได้บูนะ แต่แต่แต่ชีวิตไม่เหลือ
สงสัยเหี้ยอะไรสงสัยเหี้ยอะไร
<laughs>
<laughs>
ไอเวเลส
อะไม่เลยพี่พี่พี่สู้คนเดียวเถอะไปแล้ว
อุ้ยเมื่อกี้มันเกือบฆ่าพี่ได้เลยนะเว้ย
ไม่มันติดแล้วไงอันนี้มันไม่มีแล้วไง
กูก็ไม่มีเหมือนกัน
เพื่อนเบสเบส skill ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมลงไป เบสไอ้
นี่ไงเบส หมดเลยเนี่ย
วิยีอยู่นี่
นะ คิวมันหมดละ
ไอ้แม็กเอายีป่ะอ๋อแต่แม็กโดนดันอยู่นี่
แปดแล้วแปดแล้ว
ผมมันไม่อัลฟาผมรอมันอัลฟาอัลฟาละ
ตาย
พี่พี่ อ่าบนไปแล้วเลย
อี
เฮ้ย ไม่ตาย
อุ้ยอติไม่ทัน
ไปแล้วไปแล้ว ผมกะรอมันอัลฟาแล้วก็เข้าไปซัดหน้ามัน เอ้า เอ้า
<chuckles>
<laughs> ที่ที่ตลกกว่าคือไอ้เหี้ยยีสตันนั่นแหละไอ้ยีแฟดนั่นแหละ กูเดินมาโดนสตันได้ไม่เท่าไหร่ยีแฟดเลย
แล้วมันเดินลงมามังกรพี่
เขาน่าจะกลัวผมมาตีเมื่อกี้ผมมีเอาตีนะแต่ผมไม่ได้กดเพราะกูโดนสตันนี่พี่ ดับเบิลยู เช็คมังกรให้ ปึ๊บ ตีคนเดียวอีกแล้ววะ
ไม่ใช่
ยี่โดนทุกอย่างเลยจ้ะ แล้วทีมแม่งก็ไม่หมาด้วยนะ ไอเลนล่างคู่ล่างอะ
หนึ่งหกไปแล้วเนี่ย
แอนติ
โอ้ยตีไปแล้วเมื่อกี้ไงตีแต่ไม่ได้ยิงเวเข้าไม่ได้อะ ไอ้นั่นมาปิดเราอะ
อุ้ยมาลิกแนนแล้วเหรอ
โอ้โดนกู
อ๋อเชี่ยแปดครับ เข้ามาได้นะ
แต่ก็รีบไปแล้ว
ไปนู่นแล้ววะ แล้วพี่ไปเดินเข้าไปพี่ตายป่ะพี่จะเป็นตลกป่ะ
บ้าพี่ไม่ตายหรอก
ยีวอยกับไปเคนเออไว้เฮีย
เฮ้ยยีตีบอลครับ
เอ๋
มัวมัวแต่คอนเทสยีเฮียผมลืมวอยกับไปเลยอะ
ทีเดียว
โป๊ะ เวเราเสียวอยกับหกเฮียจังเกิลไม่คุ้ม
แต่มันหนึ่งหกอยู่นะ
ไม่เหรอมันยังมันเอาแล้วเหรอ
ใช่มันตีอยู่
แต่มันก็หนึ่งหกอยู่นะพี่ไอ้
<laughs> ช่างแม่งปล่อยแม่งพี่พี่จะไปรอแล้ว
อ้าว
มันหนึ่งหกเพื่อแลกวอยกับหกตัวไงอันเชิญเวทเลสฟรีอะ
ไงดูแท็ก
มึงเล่นวิกเตอร์มึงเอาเลสไปทำไม
เอามารีเลือด
ไม่ใช่หน้าหน้าเข้าหน้าเข้า
อะไร
โอ้ยีขโมยป่าพี่
ตัวโลภเลย
มึงติ๊กเคสลีนเนี่ยมึงสกิลใส่ตัวนู้น
ไม่มันได้ได้แหละโลภๆเนี่ย
ไอ้เหี้ย ยินแอบใครอะ บูฟรีเบ้ <laughs> ยืนรอ ผลไม้อะกินนึกว่าจะไม่ได้แหละเออเพราะเวทติกเคสแต่เวไปเอา
ได้หมดได้หมดมันได้หมด
เอ้ชื่อเฮียอะไรนะไม่แต่อยากได้ลิฟต์อะ เคสมันไม่มีแฟลชอยู่เมื่อกี้ มันไม่เห็นใช้อะไรเลย พี่เปิดลิฟต์นะยีอยู่ไหนไม่รู้
พี่เล่นเกมโอ้โห
เฮ้ย ยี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 
ได้อยู่พี่
ก็จริง แม็กมันปุ่นปูแล้ววะโอ้เรียบร้อย
อุ้ยตายเลย
อ๋อมีเลดด้วยโอ้ อิ่มว่ะน้องเกมเนี้ย
เฮ้ยโดนได้ไง
<laughs> คือผมก็แบบไม่อยากแฟดหรอกรู้ว่าไม่ตายแหละแล้วก็รู้แหละว่าพี่ทำเหี้ยอะไร
อ่ะ เมียนตีอ่ะเขาใช้ไปแล้ว
พี่เฮียลูยีน่าเดินเข้าไปวะไอ้เฮียนั่นแม่งโดนกระแทกความด้วย
ตายอยู่ดีเนาะ
ไอ้เว้
เอ้ยอะไรวะ
อ่ะ
เอ้ยว่ามันมันก็น่าสนใจเลยเหี้ยไอ้เหี้ยท่ามัน
นี่สภาพป่าอ่ะ คงเล่นต่ออ่ะพี่
กำลังมันเลย
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้เล่นชาโคเลยไอ้เหี้ยอยากเล่นชาโคอ่ะถ้าเกมมึงก่อนไปอะผมจะได้ให้พี่รู้ว่ามันทำไมมันถึงโกงไอ้เหี้ย
มึงถามกูยังว่ากูอยากรู้เปล่า
ไม่มันแบบพี่ได้คิวผมได้คิวอ่ะแบบทั้งคู่อะแบบ win together อ่ะ
จิตใจแตกสลายกันหมดจริงเมื่อกี้ผมว่ายีหลังจากมันตายมันก็ไม่ได้เล่นแย่นะมันก็พยายามเอา object อย่างอื่นคืนเรียกว่าการเล่นอะไรกันไม่ได้ไม่ได้ติ๋มนั่งฟาร์มต่อ
อย่างน้อยก็ไม่ออกเกมอ่ะ
แต่ตอนที่มันเอาข้อสไตล์ใส่อากาลิเลนกลางนี่ กดออกเกมดีกว่าทั้งนั้นนะ
อันนั้นคือ อันนั้นคือบอทนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
มันงองแงแล้วอะ
อันนั้นคือบอทแล้วเว้ย
บอทยังไม่ทำขนาดนั้นเลยเพราะบอทมันเจอป้อมมันก็ถอยแล้วแต่ ผมก็เคยเป็นนะแบบเลเวลสองไปเวทเขาแล้วตายจิตใจมันแตกสลายจริงด้วยเล่นป่า เลเวลสองเวทแล้วตัวเองตายแบบหนึ่งหนึ่งแพ้อ่ายังจะรู้สึกแบบเชี่ยแพ้ละเป็นคุณดูบอกเจอด็อกเตอร์ออกโตพุสเข้าไป
แม่งทำกูตกใจ
แต่พี่ผมย้อนดูด็อกเตอร์ออโตพุสก็คือเหี้ยอะไรวะมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
เออมันคืออะไรด็อกเตอร์ออกโตพุสอ่ะ
ไอตัวแขนอาร์มของมันที่ออกมาจากข้างหลังไง
อ่าฮะ
ของปีเตอร์อะ
อ๋อด็อกออกไอสไปเดอร์แมนน่ะเหรอ
อาวันอู